สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีการโน้มกิ่งพริกเด้อจ้า นี่จ้ะ ที่เห็นอยู่เนี่ย เฮาปลูกใส่กระสอบเด้อจ้า เนี่ยค่ะ ดกค่ะ ทีนี้เฮาสิพามาเบิ่งวิธีเฮ็ดจั่งใดเพิ่นสิได้กิ่งหลายๆ เด้อจ้า พริกอะค่ะ แฮ่งกิ่งหลาย เฮาก็ยังได้ลูกหลายเด้อจ้าพี่น้อง เนี่ยค่ะ อันที่เห็นอยู่คือตอนแรกๆ ที่เพิ่นออกกิ่งมาจ้ะ เฮาโน้มเพิ่นลงจ้ะ เนี่ยค่ะ ให้เบิ่งชัดๆ จ้ะ เนี่ยค่ะ เฮาโน้มเพิ่นลงเนาะ บัดทีนี้พอโน้มลงนะคะ เพิ่นก็สิมีกิ่งแตกขึ้นมาเนี่ยจ้ะ ก็สิเป็นกิ่งนี่นะจ๊ะ เดิมอะค่ะ มันสิเป็นกิ่งแบบนี้จ้ะ เนี่ยค่ะ กิ่งสูงๆ แบบนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ทีนี้เฮาก็สิทำการโน้มเพิ่นลงมาจ้ะ วิธีการโน้มก็คือ เนี่ยค่ะ ขวดจ้ะ เฮาหาขวดหรือหาอิหยังก็ได้จ้ะ เพื่อที่สิทำการมัดเพิ่นจ้ะ เนี่ยค่ะ คือตอนนี้ก็ อันนี้คือวัสดุที่อยู่ใกล้มือที่สุดแล้วจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิลองโน้มกิ่งนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จั่งกิ่งนี้เฮาสิโน้มลงมาแม่นบ่จ้า เฮาก็เอาเชือกมามัดจ้า แล้วก็เฮาก็ถ่วงกับขวดน้ำ เนี่ยค่ะ ขวดน้ำที่เฮาเตรียมไว้เนาะ เฮาก็สิมัดเพิ่นให้เพิ่นอยู่ระดับนี้จ้ะ ให้เพิ่นเอียงอยู่จั่งซี้จ้ะ เหมือนขนานกับพื้นนะจ้ะ แล้วทีนี้กิ่งเนี่ยค่ะ ยอดเนี่ยจ้ะ เพิ่นก็สิแตกตั้งตรงขึ้นจ้ะ มันก็สิเฮ็ดให้เฮาได้กิ่งพริกเพิ่มขึ้นมาอีกเด้อจ้ะ เนี่ยค่ะ วิธีการโน้มเฮาก็สังเกตเบิ่งต้นพริกจ้ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเพิ่นมีกิ่งกระโดง เขาเอิ้นว่ากิ่งกระโดงก็คือกิ่งตั้งตรง ตรงขึ้นจั่งซี้เนาะจ้ะ เนี่ยค่ะ เฮาก็สามารถจับเพิ่นมาได้ในแนวที่ว่าช่วงใดที่ยังบ่มีกิ่งที่เฮาโน้มมาแล้วอะจ้ะ แล้วเฮาก็เฮ็ดไปให้ครบทุกกิ่งเนาะ เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้คือพริกเหลืองพัทลุงจ้ะ เนี่ยจ้ะ เฮาก็สิปลูกใส่กระสอบจ้ะ มีทั้งหมดสามกระสอบจ้ะ ตัวนี้คือแบบว่าสะดวกสบายเด้อจ้ะ เฮาอยากยกไปทางใดก็ได้จ้ะ คันน้ำท่วมหรือว่ามื้อใดแดดร้อนๆ คือเฮาก็สามารถเคลื่อนย้ายเพิ่นได้เด้อจ้ะ นะคะ อันนี้อีกต้นหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิทำการโน้มจ้ะ เพื่อที่สิให้เพิ่นออกกิ่งออกมาหลายๆ จ้ะ กิ่งหลายเท่าใดเฮาก็ได้หน่วยหลายเท่านั้นจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ให้เบิ่งใกล้ๆ จ้ะ เนี่ยค่ะ ทั้งดอกทั้งหน่วยน้อยเต็มเลยนะจ้ะพี่น้อง คือดกคักค่ะ สำหรับผู้ใดที่มีพื้นที่น้อยๆ หรือว่าดินบ่ดีอะจ้ะ เฮาสามารถปลูกใส่กระสอบได้เด้อจ้ะ เพราะว่าในกระสอบคือเฮาก็สิได้ปรุงดินให้เพิ่นได้เลยอะจ้ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ฝั่งทางนี้จ้ะ ต้นนี้เฮาก็ได้โน้มไปแล้วเด้อจ้ะ เนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ฮอยเชือกยังรัดอยู่เลยจ้ะ เนี่ยค่ะ เฮาก็โน้ม มีเชือกหรือว่ามีวัสดุหยัง เฮาก็ อันนี้โน้มใส่ก้อนดินไว้จ้ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ กิ่งสูงๆ ตั้งตรง คือเฮาสามารถจับเพิ่นลงมาได้เลยเด้อจ้ะ เนี่ยค่ะ จั่งกิ่งเนี่ยจ้ะ เฮาก็โน้มเพิ่นมาด้านนี้จ้ะ เนี่ยค่ะ เราก็หาเชือกมามัดไว้จ้ะ ถ้าเป็นพริกชี้ฟ้าหรือพริกขี้หนู พริกชี้ฟ้าเฮาสีแดงๆ อะจ้ะ ยังบ่เคยโน้มเด้อจ้ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยมีกิ่งหลายจ้ะ แต่ว่าพริกตระกูลพริกกะเหรี่ยง พริกเหลืองพัทลุง พวกนี้เพิ่นสิแบบกิ่งหลายเด้อจ้ะ อันนี้คือต้นหนึ่งเด้อจ้ะเนี่ย เพิ่นแตกกิ่งออกมาจ้ะ เฮาก็ใช้วิธีโน้มกิ่งไปเรื่อยๆ จ้ะ เป็นสั้นๆ ไปจ้ะ มันก็สิเฮ็ดให้เฮาได้พริกต้นใหญ่เด้อจ้ะ เนี่ยค่ะ ปลูกไว้แค่สามกระถางกะกินบ่ไหวจ้า คันเพิ่นแดงมาเนี่ยจ้า กินบ่ทันแล้ว อันนี้มีมะเขือเทศนำเด้อจ้า ถุงเนี่ยจ้า เพิ่นก็เลยแย่งอาหารกัน ก็เลยใหญ่บ่ทันหมู่จ้า แต่ว่าปลูกพร้อมกันจ้า เนี่ยค่ะ เขือเทศจ้า เขือเทศก็แดงแล้วเด้อจ้า ค่ะ ข้างล่างเฮาก็ปลูกลงดินเด้อจ้า เนี่ยค่ะ มีลงดินไว้อีกจ้า พริกเหลืองพัทลุงจ้า เฮาก็ปลูก รอรุ่นนี่หมดจ้า เนี่ยค่ะ คันในกระสอบเพิ่นแบบเริ่มโทรมหรือว่าเพิ่นให้ผลผลิตแบบเบิดแล้วค่ะ เฮาก็สิได้มีพริกเนี่ยค่ะ ที่ปลูกไว้รุ่นนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เฮาก็ปลูกไปเรื่อยๆจ้า เพราะว่าเฮาเพาะเองเด้อจ้า เม็ดพริกอะจ้า เฮาบ่ต้องไปซื้อพันธุ์ให้มันเปลืองเงินเด้อจ้า เนี่ยค่ะ อันนี้คือถ้าเพิ่นแดงแล้วจ้า เนี่ยค่ะ ถ้าเพิ่นแดงแล้วเฮาก็สิเอาเม็ดเพิ่นน่ะค่ะ ไปขยี้จ้ะ แล้วก็ขยี้ใส่กระถางหรือว่าใส่แปรงไว้จ้ะ ถ้าเฮาเม็ดสดๆ เพิ่นสิงอกไวเด้อจ้าพี่น้อง อัตราการงอกสูงจ้ะ ค่ะ เดี๋ยวขอโน้มกิ่งก่อนเด้อจ้า จ้ะพี่น้อง ค่ะ พริกเฮาก็ได้โน้มเสร็จแล้วเด้อจ้า พอดีเตรียมเชือกไว้สามเส้นจ้ะ ก็เลยได้แค่สามกิ่งจ้ะ เนี่ยค่ะ มีกิ่งนี้เด้อจ้ะที่โน้มค่ะ แล้วก็เชือก เนี่ยค่ะ นะคะ ที่นี่ยอดที่เพิ่นกำลังสิแตกอะจ้ะ เพิ่นก็สิตั้งขึ้นนะจ๊ะ เป็นกิ่งใหม่จ้ะ นะคะ อันนี้ก็อีกกิ่งหนึ่งจ้ะ กิ่งนี้เรารวบสามยอดเลยเด้อจ้าเนี่ยค่ะ มัดไว้ค่ะ พอดีเราเฮ็ดขวดน้ำมาแค่สามขวดเนาะ เนี่ยค่ะ จั่งใดก็ลองไปเฮ็ดเด้อจ้า ผู้ใดมีต้นพริก ลองทดลองเบิ่งจ้า ค่ะ เดี๋ยวเราก็สิมาโน้มกิ่งนี้ต่อเด้อจ้า โน้มไปทางนี้เด้อจ้า ทีเนี้ย พอดีว่าเราตั้งเพิ่นไว้ใกล้กันจ้า ก็เลยมื้อนี้ยังบ่ค่อยสะดวกโน้มปานใดจ้า เดี๋ยวเราต้องยกต้นนี้ออกก่อนเด้อจ้า เนี่ยค่ะ เดี๋ยวต้นนี้เราก็สิโน้มคือกันจ้า โดยการโน้มกิ่งนะคะ กิ่งข้างบนจ้า มาทางนี้จ้า เพราะว่าทางนี้เรายังบ่ได้โน้มมาเนาะ ก็สิโน้มเป็นกิ่งๆ ไปจ้า ค่ะ จั่งใดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อจ้า ถ้าเป็นประโยชน์กะจั่งใดก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้า จ้า สวัสดีจ้า